สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับผม มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ก็ทริปวันนี้นะครับก็ไม่ได้มารีวิวงานซ่อมนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวงานซ่อมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดัดแปลงนะครับ แผงคีย์กดไมโครเวฟนะครับ แผงคีย์กดไมโครเวฟก็คือแบบนี้เลยนะครับ แบบ สัมผัสนะครับ นานๆไปปุ่มมันเสียนะครับ หาซื้อยากมากนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ เราก็ต้องมาดัดแปลงกันนะครับ ส่วนการดัดแปลงต่างๆนะครับ ก็ เราได้รีวิวไว้แล้วนะครับ ในช่องของเรานะครับ เข้าติดตามและเข้าค้นหาวิดีโอได้เลยนะครับผม ดัดแปลงอันนี้ก็ ลูกค้าส่งให้มาดัดแปลงนะครับผม ก็วันนี้ก็มารีวิวอะไรนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกหลักๆเลยก็คือ 1 สวิตช์นะครับ สวิตช์เราใช้เป็นแบบตัวใหญ่นะครับแต่เวลากดได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็แป้นใหญ่ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับหน้าตานะครับสวิตช์ตัวละ 6 บาทนะครับสวิตช์ตัวละ 6 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟก็มีหลายสีนะครับ ตอนนี้เรามี 9 สีนะครับ เวลาเราเดินแล้วก็แต่ละลายแล้วก็แยกสีไปเลยนะครับ จะได้ดูง่ายเวลาไล่ลายวงจรนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับสายไฟเม็ดละ 5 บาทนะครับ สายไฟนี้เม็ดละ 5 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสั่งกี่เม็ดนะครับ สวิตช์นี่ตัวละ 6 บาทนะครับ แล้วก็กาวนะครับ กาว นี่นะครับกาวแท่งละ 4 บาทนะครับ กาวใช้ในการหยอดสวิตช์นะครับ เวลาติดตั้งนะครับ กาวร้อนนะครับกาวร้อนใช้หยอดแหวนตัวนี้นะครับแหวนตัวนี้จะเป็นแหวนอีเปะประมาณ 3 มิล นะครับแหวนอีเปะ3 มิลนะครับ ใช้ทำอะไรนะครับ ก็ใช้รองแกนนะครับ ใช้รองแกนกรณี เรายึดสวิตช์แล้วนะครับ ยึดสวิตช์แล้ววางแผ่น หน้ากากไอ้ด้านหน้าแล้วนะครับ กดไม่ถึงนะครับ กดไม่ถึงแล้วก็ใช้สวิตช์หนุน ใช้สวิตช์ตัวนี้หนุนแกนนะครับนี่นะครับจะได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับนี่เราหนุนแล้วไอ้ตัวนี้ยังไม่หนุนนะครับ จะกดแล้วไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่าแกนของสวิตช์มันต่ำลง ต่ำกว่าหน้ากากตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เราก็เลยต้องมี แหวนตัวนี้มาช่วยนะครับ ก็เอากาวร้อนทาที่แหวนแล้วก็มาวางนะครับ มาวางนะครับ ผมก็จะได้ระดับพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แกนยาวเลยนะครับ บางครั้งพอเราวางปุ๊บ มันจะนูนนะครับ เรา วางปุ๊บมันจะนูนเราก็จะยึดหน้ากากตัวนี้ลำบากนะครับผมก็เอาให้สวิตช์ต่ำไว้ก่อนแล้วก็หนุนด้วย แหวนนะครับแหวน3มิลนะครับ จะพอดีกับแกนของสวิตช์ตัวนี้เลยนะครับแหวนตัวนี้ก็ 2 ตัว 1 บาทนะครับ2ตัว 1 บาทนะครับผม ก็ แล้วแต่ว่าจะเอากี่ตัวนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัส แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นใช้ตำแหน่งสวิตช์ไม่เท่ากันนะครับ ผมการสั่งซื้ออยู่ที่จำนวนว่ากี่บาทนะครับผม ก็ค่าจัดส่งนะครับ 40 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 40 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงินนะครับ 40 นะครับ ถ้าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับผม ส่วนราคาค่าของก็ขึ้นอยู่กับตามจำนวนนะครับ ว่ากาวกี่แท่งสายกี่เมตร แหวน กี่อันสวิตช์กี่ตัวนะครับผมก็สนใจนะครับ ก็ทักแชท add ไลน์นะครับ ได้รับปรึกษาปัญหาการเดินลายด้วยนะครับผมก็ add ไลน์ที่ Line ID นะครับ 43129 1 นะครับ หรือเบอร์โทร 09 261 9455 นะครับผม ย้ำนะครับผมที่ Line ID 431 229 21 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผมก็สนใจอุปกรณ์นะครับสำหรับไปดัดแปลงก็ทักแชท add ไลน์หรือโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าจะ ถ้าเขียนวงจรไม่ถูกนะครับ เขียนวงจรไม่ถูกก็ ให้ส่ง หน้าด้านหน้าของปุ่มกดเดิมมานะครับ ให้ส่งไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับไปทั้งคู่นะครับ เพื่อที่จะให้เราเขียนลายก็ได้นะครับ แล้วไปเดินลายเองนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เราก็จะลอกลายให้ออกมาเป็นวงจรนะครับ ว่าขาไหนต่อไปไหนบ้างตำแหน่งสวิตช์ตัวไหนไปไหนบ้าง เราก็รับนะครับ เขียนลายให้นะครับ ผมก็ สนใจก็ทักแชท add ไลน์กันได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ อุปกรณ์ในการดัดแปลงนะครับ ชุดคีย์กดหน้าจอไมโครเวฟนะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ